สวัสดีจ้าเช้าวันอาทิตย์ ย่าน้องปีใหม่ซื้อเห็ดบดมาจ้า จะแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆแซ่บๆเลยจ้าเพื่อนๆเห็ดบ่มีแต่ดอกงามๆเห็นแต่เห็นแต่หมูเก็บเห็ดบดอันเก็บเห็ดละโงกกันนะเก็บเห็ดอันปวกกันนะเป็นแต่แซ่บอยู่กรุงเทพบ่มีเห็ดเก็บเด้อมีแต่เห็ดซื้อนี่ล่ะสะอ่อนเห็ดปวกมันออกคักออกแน่เนาะฝนดีขนาดยายก็เบิ่งคลิปแต่สะอ่อนนะอยากไปเก็บอยากไปเก็บน้ำเพิ่นได้หมู่หนึ่งก็เต็มกระตาโอ้ยคักคักคักยายก็มีแต่เห็ดซื้อนี่แหล้วซื้อในตลาดก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยมันละงามเท่านี้อ่อนๆนี่ยายสิแกงใส่หน่อไม้แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเลยจ้ามามามาตัดตีนเห็ดน้ำยายบาดตัดตีนเห็ดมันแก่หลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเจ้าอันขายนะขายเป็นกิโลเพิ่นบ่คิดสิตีนมันแก่นะกินบ่ได้เด้ตัดทิ้มเลยขายได้แม่ค้าก็ได้บ่คิดเป๊ะเลยนะบ่คิดเส้นมันแก่นะเบิ่งนี่แก่ก็ครึ่งโคตรครึ่งกิโลเลยตีนมันนะตัดออกมานะครึ่งกิโลแล้วเบิ่งกว่าดอกคนนี้น้อยกว่านี้เก้าสิบบาทเนาะยุงก็ได้หาโอกาสกินถ้าได้ยุงก็ได้อือตียุงก่อนพี่น้องยุงหลายภาพคลิปที่เขาจับโทรศัพท์ใส่มือเนี่ยมันสิมันหูจักคือหยังนี่น้อยเดียวเออตัดอันตีนออกแล้วได้น้อยเดียวเก้าสิบบาทแถวบ้านนะนะกองละห้าสิบมีผักอีตูแถมผักอีตูกองจะนำผักติ้วผักหยังอะไรเพิ่นแถมนะซื้อร้อยหนึ่งก็อิ่มกองห้าสิบห้าสิบมันละหลายแท้นี่นี่เพิ่นว่าจะเป็นก็ได้ซื้อเลยพี่น้องเฮาบ่มีเนาะซื้อกินอยากเนาะสมเลแล้วบ่ได้กินนะเด็กสมเลบ่ได้กินแต่คนอยากหยังก็ซื้อกินทำดีคิดดีชีวิตก็ดีขึ้นใช้ชีวิตให้มีประโยชน์แต่ละมือแต่ละเวนคนเฮาน่ะตื่นมาเห็นหน้าจังว่ายังลางคนก็หลับไปเลยแล้วแต่บุญวาสนามือไปมือมันเห็นหน้ากันจังว่ายังเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นกันอยู่เร็วๆๆนี่ก็ตื่นเช้ามาบ่ได้ยินข่าวแล้วก็ว่าอนาคตคนเฮามันบ่ได้แน่นอนวันนั้นสิ่งดีสิ่งเด่นกันสิ่งดีสิ่งเด่นเว้าขวัญกันโอ้แต่รำคาญ คิดดีทำดีก็ดีพอแล้วชีวิตคนเฮานะเกิดมาครบ สิบสอง ครบเบิดเลยตีนมือก็ได้ ทำมาหากินบ่เบียดเบียนไผ ก็มีความสุขแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่นินทาว่าร้ายไผมันก็ดีแล้วล่ะคน มีเงินก็มีความสุขนะจ๊ะ เงินเป็นใหญ่เด้อ เงินเป็นขับเคลื่อน ต่อชีวิตคน ถ้าบ่มีเงินโอ้ยไม่เกณฑ์ขึ้น สามนาทีแล้วว่ายายบอกค่ะสี่นาทีแล้ว คลิปนี้พอจะนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เด้อจ้า